เอาด่วนด่วนมาด่วนด่วนพี่น้องด่วนด่วนครับผมเนาะลาวสายด่วนครับผมเนาะวันพุธที่แล้วให้ห้าสามเจ็ดครับผมอ่าสามตัว เม็ดเดียวครับผมเนาะเลขออกหนึ่งศูนย์สามเจ็ดครับผมลาวสายด่วน เนาะวันพุธที่ผ่านมาเอาวันนี้อ่าท่านงานทางช่องได้มาแล้วได้เพียงเด้อด่วนด่วนเลยเนาะลงให้ด่วนด่วนเนาะเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเริ่มมหาเฮง พาม่วนครับผมเนาะเพื่อจะได้ตัวเลขแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง มาด่วนพี่น้องท่านกับท่านบ่ท่านแล้วก็มาผ่านไปเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเพื่อความบันเทิงตัวเลขมีเขามีรุดเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาดีๆ เนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านอย่าลืมตัดเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมตัดเนาะเพิ่น บางงวดก็ได้มาสามตัว เนาะก็เขาทั้งสามก็มีแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็คือเขาสามเจ็ดตรงๆพี่น้อง อ่า เนาะ แต่ว่าบางวันก็ได้มาสามตัวสองชุดสามชุดตั้งสี่ได้พี่น้องเด้อเอาก็ถือว่าโชคดีพี่น้องเนาะเอามื้อนี้มาแล้วพี่น้องเย็นวันนี้ อ่ามาแบบด่วนๆกันเลย เนาะเพื่อได้โชคได้มาน้ำกัน อ่าเนาะ เอาได้โชคได้มาก็อย่าลืมคิดฮอดได้พี่น้องเด้อผู้เพิ่นให้แนวทางมาเนาะอ่า เนาะขอบคุณเพิ่นหลายๆที่อ่า ส่งมาให้เนาะแล้วก็ เพื่อได้โชคได้มาน้ำกันนะพี่น้องเนาะเอางวดนี้เป็นงวดแรกประเดิมงวดแรกเข้าไปแล้วเนาะก่อนหน้านั้นก็เข้าเข้าหลุดๆได้พี่น้องเด้อมาด่วนพี่น้องบ่มีเวลาทำคลิปให้ครับผมเอาสั้นๆจ่อๆเลยเนาะน้ำลายไม่ต้อง เอา มาแล้วครับผมเนาะ ลาวสายด่วนเนาะวันศุกร์ที่ สิบแปดพี่น้อง อ่า เก้าหนึ่งสี่ เนาะตัดเอาพี่น้องหนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าสี่อย่าลืมเก้ากับหกด้วย เนาะเก้ากับหกอย่าลืมเด็ดขาดครับผมเนาะแต่ว่าบ่ได้เขียนให้ได้พี่น้องเด้อเก้ากับหกครับ เนาะ อ่าแต่ว่าใครงบน้อยก็ เก้าหนึ่ง สี่หนึ่งครับผมเก้าสี่มีแค่นี้ครับผมเนาะ เอาเฮงๆปังๆมาด่วนพี่น้องมาด่วนเอาให้ท่านเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้น เนาะพิจารณาเบิ่งมาจนมืดบัดพี่น้องมาจนมืดมาจนมืดครับผม อ่า มืดอือคือแล้วเนาะจนค่ำแล้ว อ่าเห็นไหม อ่าบรรยากาศแต่ว่าดีฝนไม่ตกนะวันนี้ เอาอย่าลืมครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์อ่ากดกำลังใจให้กับทีมงานมหาเฮงพาม่วน เนาะเพื่อได้โชคใหญ่น้ำกันพี่น้องเอา เฮงเฮงปังปังทุกท่านเด้อ ลาวสายด่วน เนาะทีมงานมหาเฮงพาม่วนครับ สุขๆมันๆร่ำร่ำรวย